ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่ได้ชันจงอ่างครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าบ้านพักเรามีอะไรบ้างนะคะขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนึงค่ะ คุณกาแฟค่ะ มันยังอีก มึงไปเอาสุดมาแต่ใส่อีกลูกใส่เอาไหมให้แม่เบิ่งกันน่ะ
โอ้ย
โอ้ยนอสูเฮ็ดไปเนาะ
จะล่างออก
ลูกไผ่ค่ะลูกไผ่ลูกไผ่สาวจงอางค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณผู้ชายคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชายว่าซั่นคุณผู้ชมค่ะ อันนั้นหอหญิงค่ะหอหญิงนี่บ่ค่อยอยากมาปานใดดอกค่ะขี้เดียด ขี้เดียดบ่แม่นหยังเด้ เออเบิ่งหน้าหอหญิงแน่เบิ่งหน้าผู้หญิงอยู่หอหญิงแน่ เออหอหญิงคันมันหญิงแท้ก็เป็นแต่อยากมาอยู่ดอกอันนี้มีแต่กระเทยแล้วเบิ่งหน้าว่าซั่น จะแม่นมันหลายคักซะซุมบ่มีหมดลูกนี่มื้อนึงข้อยสิไปตลาดคลองถมมันซื้อซอกมาฉีดใส่กล้วยไม้มันตายคือมดแดงนี่อยู่ ค่ะ
กล้องผมเอารถไปรับไปเด้อ
นั่นละมื้อนี้ตลาดคลองถมจังได๋ข้อยก็สิไปซื้อซอกมาฉีดมัน นี่อันนี้ อันนี้หอชายค่ะ
เอารถแม่แดงไปก็ได้ นี่ตลาดนัดกล้องผมเอารถง่ายไปเด้อ
ใส่ห้องพ่อใหญ่ไฟอยู่ใส่พ่อ ห้องที่สามบ่
สี่เบอร์
ห้องที่สี่
สี่ไม่มีเบอร์
เนี่ย นี่เบิ่งบัดนี้
ควันดำๆมันล่ะ
พุ่น
มีอย่างค่ะ มีอะไรคะ
มาปิดได้ปิดดีให้แท้
เอากับอยู่ผู้เดียวเนาะกับย่านบ่ปลอดภัยกับปิดไว้เป็นอย่างลูก
สิมาบ่ปลอดภัยหยังเขามาเช็ค
เช็คอีหยัง
เขาแจ้งมา
แจ้งมาว่าจังใด
แจ้งมาว่ากางเกงในหอไส้หาย
โอ้ยแหงหองแหง
แดนเซอร์เขาไปอันนั้นแดนเซอร์เขาไปบอกหัวหน้าหัวหน้าก็เลยบอกเมียมามาตรวจสอบ
ห้องแม่แหงตะหก
อย่าเว้าเรื่องอื่นเอาเรื่องนี้มันรอดก่อน
แม่ไฟบ่ได้มีเจตนาที่สิไปขโมยสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่กางเกงในมาดมคันแม่ไฟสิดมคือลักมาเป็นโตคนเลย
เพราะต้องเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เคลียร์เรื่องนี้ก่อน
เพราะว่า ค่ะ
ตั้งแต่ที่เจ้าอยู่หอพุ่นพุ่นอยู่หอน้ำหนูพุ่น
เออ
แม่นบ่
แมน
เอาแล้วบัดนี้คือมาอยู่หอทรายบัดนี้
อยู่หอนั่นคืออยู่กับกำนันเพ
ค่ะ
คือเข้ามาอยู่บ้านพักนามวิหกนี่คืออยู่กับกำนันแพเลย
ค่ะอยู่กับกำนันแพ้
ตอนตอนที่อยู่หอนั้นก็อยู่กับกำนันแพ
แม่นกับสาวจงอางอยู่พุ่น
ไปอยู่หอนั้นก็อยู่กับกำนันแพพอดีกำนันแพเขามีครอบครัว น้องโต้งเขาเข้ามาอยู่กับกำนันแพแล้วเรา จะไปนอนในห้องกับเขา มันก็ดูบ่ดีเลี้ยตนลูกอยากให้ลูกอยู่น้ำกันนี่คือความหวังดีของความเป็นแม่
เอา
แต่ของก็เลยย้ายไปอยู่ห้องเก็บของ
บ่เชื่อเปล่าเลยเปล่าเลยเปล่าเชื่อ
ทำไมคะ
ตั้งแต่ครอบครัวเขาก็ต้องมีแม่มีพ่อมีลูกมีลูกไผ่ลูกเขย จุดประสงค์ของเจ้านี่มันบ่แม่นจังซั่น
เป็นอย่างอยากมาอยู่ไกลเด็กน้อย
เจ้านี่นี่นี่เจ้านี่มานี่เจ้ามันอยู่ติดห้องเลยพระเอกเอกชินโชติพระเอกแม็กซิละนี่ เขาไปรายงานหัวหน้าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เออ
บอกว่ากางเกงในหายอีกแล้ว
บ่ได้ลักกางเกงในลักเอาคนมาเลย
บ่
เอาโตคนมาเลย
เอาตัวคนมาเลยแต่ว่ากางเกงในมันหายหลายหอใช่นี่
เออ
ตั้งแต่ไม่ยี่ไฟประท่านได้มาเขาวางสิแต่แต่ย้ายไฟประท่านได้มาอยู่หอนี่นั่นกางเกงในบ่เคยหายเสื้อผ้าบ่เคยหายตากไว้เดี๋ยวบ่เคยหายทั้งจะกางเกงในหายทั้งจะบ็อกเซอร์ก็หาย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เลยมาตรวจก้นไป ลูก เอามาตรวจเดี๋ยวนี้
แม่ไฟมาอยู่นี่แม่ไฟบ่ได้มีเจตนาที่สิมาลักเล็กขโมยน้อยหรือลักแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแม่ไฟสิลักเอาเป็นตัวเป็นตนเอาเป็นตัวคนเข้ามาอยู่นำเลย
บ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าบ่ต้องพิสูจน์
นะคะแต่นี่แดนเซอร์ที่อยู่ในสเปกยายไฟอยู่ในวงน้ำที่หกนี่ก็มีอยู่ประมาณรายได้กับประมาณห้าคนที่เป็นสเปก
พวน นั่น
สเปกต้องสูงหล่อหน้าทางดังคมแล้วก็ ออกหวาน
อืม
ถ้าเป็นชายแท้เนี่ยคือชายแท้เนี่ย ฮักแต่ว่าฮักได้แค่คือพี่คือน้อง แต่ถ้าจะให้รักแบบพิศวาสแบบรักแบบชอบอ่ะ คือต้องเป็นเกย์แล้วก็ต้องหล่อสูงหวานๆอาทิเช่นคือจังหัวหน้านกพงศกรจังซี่ อันนี้ก็แอบรักเพิ่นมากคือกัน
เอาผัวหนูแหม่
นั่นล่ะเคยแอบมักเพิ่นสมัยเพิ่นอยู่นำพ่อวีรพงษ์เคยติดตามเป็นแฟนคลับห่างๆแอบรักแอบชื่นชมเพิ่น
เอา จังน้อยเอากางเกงในผัวข่อยก็สิเสียได้บัดนี้
แล้วก็ น้องแม็กซ์ศิลวิทย์จังซี่น้องเอสคุณตาโชติ
นั่น นั่นละ สองแล้วสองคนนี่แหละเขาไปแจ้งเขาไปแจ้งว่านา
น้อง แล้วก็น้องนิว
เออนั่นนี่สาม
เป็นสามแล้ว
เออ
แล้วตอนนี้ก็กำลังเร่งๆเด็กใหม่ที่เขามาใหม่อยู่
สามคนนี่แหละเขาไปแจ้งหัวหน้าเมื่อคืนนี่เขาบอกว่ากางเกงในเสียอาทิตย์ละสองตัวสองตัว เจ้าซอกเปิดเดี๋ยวนี้
มึงเห็นคอนบ่นี่
ค้อนยังกระซ้างเจ้าเปิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเปิด
มึงเห็นคอนกูบ่นี่ อันนั้นชุดแม่
มันต้องอยู่น้ำกันนี่ละ
ถุงชุด จากอายคนจะไปหาซอกไหน
เดี๋ยว ต้องมีล่ะ
เวลาของคนสูงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมียนบ่ได้เก็บอีจงอางนี่บ่มีบ่มีบ่เขาลวงหน้าได้สู่
มันต้องมีล่ะ ต้องเสี่ยงไว้ใส่จักหม่องละนั่นสองสามใบนั่นแม่นคักๆ
เขา เขามาห้องแม่ก็บ่บอกลวงหน้าได้โหขึ้นยังอยากอายเพิ่นแต่ว่าห้องก็บ่ได้พัก
กางเกงในเบิ่งหาก่อนเดี๋ยว ขันมาขันบอกเจ้าสิฮู้ติสิจับได้ติ การที่มาหาโจรนี่เอาตำรวจนี่สังเกตจากตำรวจเอา มื้อนี้สิไปจับเด้อขันบอกโจรนักสิเขาก็หนีท่านตัว
เบิ่งได้ลูกกูสิสวบขามึงนี่มึงไปเหยียบปากมึงเด้อนั่น
มึงเด้อ ขันผู้ชาย
มึงเอิ้นมันอีหยังก่อนตะกี้ถ้าเป็นเด็กน้อย
อีอีบัวไหล
ไปหาสอดจากอายเพิ่นตรง
เอา เขาให้คอยมาตรวจแม่ผัวให้คอยมาตรวจแม่
ตั้งแต่กัน ตั้งแต่กางเกงในแม่กับบ่ค่อยใส่
เดี๋ยวสักมื้อละพี่น้องเอ้ย ก็สิติดกล้องวงจรปิดก็สิบอกผัวก่อนว่าติดกล้องวงจรปิด
เป็นหยังก่อนมีดราม่าหยังก่อนก็ได้ยินข่าวว่าเคลียร์ดราม่าดราเมอสอง
อย่าฟ้าวเดี๋ยวอย่าฟ้าวแล้วเรื่องอื่นเอาเรื่องนี้มาหลอดก่อนเจ้าต้องเสี่ยงไว้หม่องใดหม่องหนึ่ง เขาแกล้งว่าจั่งซั้นซึ่งพระเอกเขาว่านั่นพระเอกเอกชินโชพระเอกแม็กซิลา
นี่ล่ะนี่ล่ะสองคนนี่ล่ะ
เออนั่นล่ะ แล้วการพระเอกนิวผู้ที่สามเออน้องนิวเขาบอกว่า
เออน้องนิ้ว น้องนิ้วเนี่ยขาวหล่อหวานน่ารัก
นั่นล่ะเออเขาว่ากางเกงเนี่ยเขาหาย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันได้ยินข่าวว่าสาวจงอางมีคนมาบอกแม่ว่าสาวจงอางสิเปลี่ยนรสนิยมสิไปแบบว่าตัดผมสั้นแอบไปมากันกับแดนเซอร์สาวสองผมยาวพะนะพี่น้องมันอิหยังสิเกิดขึ้นกับโลกนี่มันสิวิปริตอิหยังได้ถึงขนาดนั้น
เขา สงสัย บ่ บ่ได้แอบบ่ได้หยังดิตัดเลยดิตัดแต่โดนเลยดิ
สาวจงอางตัดผมสั้นแล้วบัดนี้สิเปลี่ยนรสนิยมคืออกหักจากนักดนตรีผู้หนึ่ง มือเครื่องเป่านะครับบัดที่นี่สิไปเอากันกับบัน ผมยาวแม่ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนเป็นลูกแม่เป็นตาเงือดบ่
เอา
เป็นสิ่งที่บ่บ่น่าเชื่ออีหลีเด้มันมีสายรายงานมานะคะ
เป็นหยังจะมักว่าข่อยขึ้นบัดนี้เอา
สายของสาวจงอางก็ต่างหากสายของแม่ไฟก็ต่างหากเด้สายของแม่ไฟก็ไปสืบข่าวของจงอางมาว่าเดี๋ยวนี้จงอางนี่
นี่
มักผู้สาวสิเอาเมียว่าซั่นพี่น้อง
บ่ผ่านอีกอย่างหนึ่งเด้อยายไฟนี่ มาเฮ็ดให้ผัวกับเมียเครียดบัดนี้ถ้าเบิ่งคันหัวหน้านกเขามาเบิ่งบัดนี้เครียดได้บัดนี้
เออ
ไล่เมียออกจากบ้านได้บัดนี้ ไล่เมียไปนอนอยู่พุ่นลงครัวพุ่นลงเก็บของลงซ้อมพุ่นถ้าเบิ่งได้บัดนี้นี่ล่ะ เออคันเราสู้บ่ได้เราสิหาทางให้สาวจงอางกับหัวหน้านกนี่ผิดกันโลดพี่น้อง
อยู่แย่งตะแคงรัวว่าติ
ยุกแย่งแต่แข้งรั่ว
อืม
เออ เดี๋ยวบ่ทันนั่นเดี๋ยวข้อยสิ เรียกประชุมอยู่
ไปตลาดบ่มื้อแลง
บ่ต้องเว้าเลยข้อย
พาแม่ไปตลาดนี่มีเอามึงเอารถมอไซค์มาบ่แม่มีมอไซค์อยู่
บ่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  ข้อยสิเรียกประชุมมื้อแลงนี่ เรียกประชุมแดนเซอร์ชายทุกคนนะคะให้จับตาดูยายไฟไว้
บอกว่าคันว่างๆคัน ให้มาหายายไฝไผอยากได้ความรู้อยากมีศิลปะในการแสดงอยากรำเป็น
พุ่น พุ่น เออ
อยากร้องเพลงเป็นอยากเล่นตลกก็คือมาหาแม่อยู่ห้อง มาหาแม่อยู่ห้อง
พี่น้องเอ้ย
เอ่อคันมาหาแม่ไฝอยู่ห้องต้องมาวันอังคารเพราะว่าแม่ถือแม่มีเคล็ด
โอ้ย
ให้มาวันอังคาร วันอังคารมันเป็นวันแข็ง
ฟันแข็งเบิ่งดูพี่น้อง เจ้าสิเว้าอีหยัง อันซุ่มหมอลำก็อย่าหลงเสือเด้อค่ะกะซั่นแล้วบ่ได้มาเป็นตลกดอกแล้วได้เป็นพระเอกแล้ว
เอ่อได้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 ยินข่าวว่ามีเด็กน้อยมาอยู่ใหม่ช่วงโควิดนี่ช่วงเปิดวงรอบใหม่นี่มีเด็กน้อยมาสมัครใหม่อยากมาเป็นนักร้อง
พุ่น นั่น
อยากมาเป็นหมอลำหัวหน้านกเอาขึ้นไปเสนอแล้วล่ะผู้หนึ่งน้องเสก
นั่น พระเอกพระเอกเสกนั่นระวังไว้
เออน้องเสกแล้วบัดที่นี่พระเอกที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยถ้าลำยังบ่ทันได้แข็ง
นั่น
หัวหน้านกเพิ่นเวลาพักผ่อนเพิ่นหน่อยเพิ่นต้องไปรับเชิญไปรับจ็อบต้องไปหาเงินมาบริหารมาหมุนวงมาซื้อข้าวซื้อน้ำสู่หมอลำที่บ่ได้กลับบ้านเนี่ยเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงข้าวนึ่งข้าวสู่กินบ่อยากให้ไปรบกวนเพิ่นถ้าอยากรำขอนแก่นเป็นอยากร้องเพลงเป็นให้มาปรึกษาแม่ไฝ
นั่น เข้าทาง
บ่ได้เสียค่าครูค่าค่ายอีหยังดอกแม่ไฝยินดีที่สิสอน แต่ว่าต้องมาทีละคน
ตัวแรกใจ
มาแต่ละคนให้มาวันอังคารเพราะว่าวันอังคารมันคือวันแข็ง
อ
แล้วหืน้าที่การงานของหนูจะได้แข็งขึ้นแข็งขึ้น
ม โอ้ยชัดเจนเลยล่ะค่ะผู้ใดรักกางเกงในฮู้แล้วละบาดนี้ชัดเจนแล้วเอาฝากช่องค่ะ
ช่อง YouTube ไฝทองชาแนลช่อง YouTube จงอางครางสอดแจ้งวงเฮานี่บ่ค่อยมียูทูบเบอร์ปานใด ก็สิมีของหัวหน้าช่องหมอลำนามวิหกนกพงศกรช่องนุเพสารเนโช ความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็เพจหมอลำนามวิหก เอ่อ Facebook หมอลำเพชรราจงอางคางสอดแจ้ง Facebook ไฝทองยองใยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะฮักพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อ
ค่ะผู้ใดสิบริจาคเงินซื้อกล้องวงจรปิดก็ได้เด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้อันขี้ขโมย
เออคันผู้ใดอยากทำบุญกับหัวหน้านกสร้างศาลาการประเรียนเดี๋ยวนี้หัวหน้านกตั้งต้นผ้าป่าไว้หมื่นเก้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็สิมี เอฟ ซี โอนผ่านเข้าในบัญชีคือเขาเขาไปเบิ่งหน้าเฟซของหัวหน้านกเพิ่นสิปักหมุดหมายเลขบัญชีไว้คันผู้ใดมาบ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแฟนคลับทักมาถามแม่ไฟแล้วล่ะว่าการเดินทางมายังไงคือมื้อนี้ก็มีแม่จากทางบันดุงว่ามาจังไดเขามาวันที่สิบสี่คือเพิ่นอยากมาเฮ็ดบุญนำ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแฟนคลับที่อยู่เมืองนอกทางเกาหลีทางญี่ปุ่นทางฮ่องกงเพิ่นก็โอนเงินเข้าในบัญชีคือเพิ่นบ่สามารถมาได้วันที่สิบสี่หมอลำนามวิหกทำการแสดงซอดแจ้งจางปางอยู่วัดบ้านดอนแค้นเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
วัดบ้านดอนแค้นเฮาเนี่ยค่ะ
ค่ะ บัดนี้ผู้ใดบ่ทันมีมหรสพเดือนมีนาคมนี้ยังมีมื้อว่างอยู่เด้อค่ะ
ค่ะแล้วก็บุญบั้งไฟแล้วก็ช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยเฮาหลายอยู่เด้เนาะ
ค่ะ ช่วงสงกรานต์เดือนเมษาก็มีมื้อว่างอยู่ค่ะ
ค่ะพี่น้องก็ทักมาค่ะ
นะคะ บุญเดือนสี่บุญเดือนห้าบุญเดือนหกสามบุญนี่ค่ะผู้ใดบ้านมีมหรสพค่ะอย่าลืมหมอลำหน้ามีหกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะสำหรับเมียหัวหน้าเขาไว้ซ้ำมีค่ะพ่อสิฮู้แล้วล่ะค่ะพี่น้องว่าอ่าผู้ใดเป็นขโมยลักกันกางเกงในค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะให้พี่น้องมีความสุขสุขุสุขคนไปแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็